โอเค สักครู่นะลูกพี่ ไปปิดพัดลมให้หน่อย โอเค สักครู่นะครับ พี่โอ้ บังบัง เดี๋ยวผม เรียบเรียงแป๊บหนึ่ง โอเคมา สวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะครับนะนานไปแล้ว โอเควันนี้ผมเอา พระที่ ลูกค้าได้ปิดไปนะครับเขาเรียกว่า พระปลดหนี้นะครับเขาพระชื่อดีนะ อืมไม่โฟกัสเลย
ต้องถอยห่าง เอาโทรศัพท์ถอยห่างจากมือ
นี่เขาเรียกว่าพระปลดหนี้นะครับ เฮ้ย เรามาดูโดยรวมดีกว่า <laughs> นี่เขาเรียกว่าพระปลดหนี้วัวสิงห์นะครับ แล้วก็มาเปรียบเทียบกันดูว่า มีในหนังสือเล่มไหนมั่งนะครับผมมองว่าหนังสือทุกเล่มนะครับต้องมีพระพิมพ์นี้นะต้องมีพระพิมพ์เนี่ยปลดหนี้วัวสิงห์เลย จะไม่ว่าเป็นยุคต้นหรือยุคยุคไหนก็แล้วแต่นะครับพระพิมพ์ก็ยังเป็น เป็นอีกหนึ่งอย่างที่หลวงพ่อได้ทำไว้นะครับแล้วก็เป็นสัญลักษณ์หลากหลายอย่างเลยที่ สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีความเป็นผู้นำทรงอำนาจนะครับ ก็ วันนี้เดี๋ยวผมเอา มาให้ดู เป็นวิทยาทานแล้วกัน อันนี้ของลูกค้านะครับ ต้องดูไกลๆนะพี่ใกล้ๆไม่โฟกัส <laughs> นี่คือ ด้านของวัวนะครับนี่มีพระแล้วก็ด้านของวัว อันนี้คือด้านของสิงห์นะอันนี้สวยมากจริงๆนะที่พี่เขาปิดไปนะ แล้วก็มาดูในหนังสือกันหน่อยนะครับว่า เนื้อหาเป็นประมาณไหนนะครับซึ่งอันนี้เขาลง ลงทองมาเห็นไหม อันนี้เขาจะเขาลงทองมีการลงทองนะ มีการทาสี นี่ ผมมองนะ เขาจะมีการทาสีกับการลงทอง แล้วก็สีไม่ได้ลงสี ไม่ได้ลงสีก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ว่าถ้าพอพอลงลงสีก็จะมีสีทองสีอะไรเงี้ย อ่า สีบอลเงินอย่างเงี้ย สีบางทีออกสนิม แต่สีสีจริงๆก็คือสีดินอย่างนี้นะครับ เป็นสีดินของ ทางวัดเขานะครับ อ่า แล้วก็อย่างอย่างหนังสือเล่มนี้ เล่มเขียวเนี่ยเขาลงลงทองไว้ อ่าเขาลงทองไว้นะครับ <coughs> ส่วน อันนี้ มา อันนี้คือผมปริ้นมาจากหนังสือนะ เขาเรียกว่าพระพิมพ์สามเหลี่ยมนะครับ อ่า เขาเรียกว่าทั้งสามพิมพ์นี้เป็นพระพิมพ์มาตรฐานนะของหลวงพ่อพินะและโดยรวม แล้วมีทั้งปิดทองและไม่ปิดทองนะครับ แบบด้านหน้าเป็นสีเงินด้านหลังเป็นสีทองนะครับ อย่างที่ผมเคยพูดไว้ เนื้อขององค์พระจะเป็นเนื้อดิน อ่าเหล็กน้ำพีนะครับ ผสมผงมงคลนะครับ เช่นข้าวสารหินนะครับ และว่านไม้มงคลที่หลวงพ่อเก็บรวบรวมมาตอนที่ธุดงค์อยู่ในป่านะครับ ดังนั้น พระของท่านจึงมีแม่เหล็กดูดติดนะครับ พุทธคุณก็อยู่ที่เราเลือกใช้เอา เพราะวัตถุมงคลเนี่ย ท่านไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะครับ ก็อันนี้คือผมอ่านตาม หนังสือนะ อ่า พระ ราชสิงห์วัวนะครับ ก็คือสื่ออย่างนี้เลย พระราชสิงห์วัวก็คือพระพิมพ์นี้แหละ นี่พระพิมพ์นี้แหละ ว่าคาถายะทานะครับ ด้านหน้าเป็นพระสามเหลี่ยม นั่งบนราชสีห์นะครับ แล้วก็ด้านหลังเป็นพระสามเหลี่ยมนั่งบนวัวนะครับ เขาเชื่อในเรื่องของ อ่า อันนี้เขาเชื่อในเรื่องของการค้าการขายนะ แล้วก็ หน้าที่การงาน อ่า การค้าการขาย หน้าที่การงาน ความอุดมสมบูรณ์ด้วยโภคโภคทรัพย์ เนี่ย ลิ้นพันแล้วไง <laughs> ลิ้นพันแล้วนะ อ่า แต่ชิ้นเนี่ย อ่า มันจะมีจุดสังเกตนะครับ มันจะมีจุดสังเกตนะ นี่ มาดูอันนี้ถัดไปนะครับ อันนี้ก็คือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะ ที่ผมอยากเอามาให้พี่ดู ต่อให้พระจะเป็นพิมพ์ย่อยหรือไม่ย่อยนะ การสังเกตพระเนี่ย ก็ต้องรู้ ทุกคนก็ต้องรู้นะครับว่า ต่อให้เราจะชัดเจนแค่ไหนว่าพระกดจากบล็อกยังไงก็ไม่ปลอม หรือ อาจจะมี แต่อย่างน้อยเราก็ได้รู้ว่าพิมพ์นี้นะครับ ความพิเศษอยู่ตรงไหน พุทธคุณดียังไง แล้วพี่ใช้ไปเนี่ย เหมาะกับพี่ไหมนะครับ อ่า หนึ่งเลยนะครับ นี่ ผมจะบอกจุดสังเกตนะ พระเนี่ยเป็นพระกดบล็อกนะ เห็นไหมว่า ดูจากภาพข้างล่างเนี่ย พระมีความคมเรียวและลึกนะนะเหมือนพิมพ์นี้เลย อ่า แต่พอมาดูด้านบน บางทีมันมันกินเข้ามา เพราะหนึ่งเลยนะครับ กดเยอะก็ บางทีก็ไม่เท่ากันด้วย ขนาดของมวลสารนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูนะ อ่า อย่างอย่างอันเนี้ย นี่นี่อย่างอย่างตามรูปเลย นี่ยับยับอย่างนี้เห็นไหมนูนๆอย่างเงี้ย เนี่ยพอนูนๆเงี้ย ข้างหนึ่งก็จะ บางบ้างบางอย่างนี้ ด้านหนึ่งก็จะนูนหนานะครับเป็นเป็นบล็อกของเขานะเออเราก็ต้องเข้าใจแต่ ผมมองนะส่วนตัวผมมองนะว่า รายละเอียดของของพระเนี่ยการที่เราจะต้องดูนะครับ อ่าผมอยากให้ให้ดูลางๆเลยนะครับ อันนี้คืออันนี้คือวัวนะเนี่ยดูด้านวัว ดูด้านวัวนะครับ แต่ของผมเนี่ยชัดจริงๆนะอันนี้คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มีตำหนินิดเดียวนะบินบินแค่นิดเดียวนี่บินด้านนี้นะครับ นี่บินด้านนี้นิดเดียวจริงๆนะครับนอกนั้นถ้าไม่บินนะสวยร้อยเลยนะครับอ่ะอันนี้เขาก็นี่อันนี้คือวัวนะครับอันนี้วัวนะ นี่วัว นี่รูปทรงของวัวนะครับแล้วก็ ด้านซ้ายเนี่ย จะมีความ เนี่ยจะมีความ หนากว่า หนากว่านะครับ อันนี้หนากว่านะ อ่าพี่สังเกตดูจากรูปนะ พี่สังเกตดูจากรูปแต่ ผมจะบอกงี้ เราเอางี้มาอ้างอิงไม่ได้หรอกเพราะว่า ปั๊มประมาณ โอ้โหผมว่าเป็นแสนอะ <laughs> ไอ้ผมคิดนะผมคิดนะว่าเป็นแสนเพราะว่าหนึ่งเลย มีแทบแต่หนังสือทุกเล่มเลยนะครับก็แต่ละเล่มก็คนแต่ละคนทำ ทำหนังสือทำวัตถุมงคลก็ ก็ทำพระพิมพ์นี้ขึ้นมานะครับอ่า ก็ผมมองว่าลักษณะในการดูเนี่ยคือต้องดูเนื้อดิน ดูความ เป็นธรรมชาติของพระอ่าดูรายละเอียดหลายๆมุมดูความคมของบล็อกดูวัว อ่าแล้วก็ดู สิงห์นะครับนี่สิงห์ก็จะมีพระอ่า นี่ เห็นไหม ก็จะชัดเจนเห็นไหมตามตามรูปเลย แต่ว่าในรูปเนี่ย หนากว่า บางกว่า อย่าใส่ใจนะครับ เพราะว่า ผมดูในกล่องของผมนะครับผมดูในกล่องของผมมันก็มีหนากว่าบางกว่านะครับบางอันก็คมบางอันก็ชัดเจนนะครับก็ อ่าอยู่ที่อยู่ที่ชิ้นแล้วกันอยู่ที่การเก็บแล้วกันขนาดชิ้นนี้คมขนาดนี้ก็ยังบิ่นนะเห็นไหมก็ยังยังมีรอยตำหนินิดๆหน่อยๆนะก็ถือว่ามันก็ต้องหยุนหยวนไปด้วยอายุของพระนะครับพระเนี่ยสร้างเมื่อปีราวๆสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะจนจนสร้างมาเรื่อยๆผมจะผมต้องแจ้งอย่างนี้ที่ผมได้ดูในหนังสือได้อ่านประวัติชีวประวัติแล้วก็ได้เห็นหลากหลายอย่างผมมองว่าพระพิมพ์นี้ทำมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็เป็นพระที่ พุทธคุณดีนะครับชื่อก็คือพระปลดหนี้วัวสิงห์นะครับเป็นพระพิมพ์ขนาดพิมพ์กลางไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะครับเนี่ยเหมาะเหมาะมากนะครับเนี่ย พิมพ์ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะครับแล้วก็ อ่าห้อยเนี่ยสวยเลยห้อยพิมพ์สามเหลี่ยมนะครับแล้วก็ อารัตนาอธิษฐานหลวงพ่อเนี่ยในเรื่องของหนุนดวงชะตาเราค้าขายในเรื่องธุรกิจหน้าที่การงานหรือเราออกไปขายของเราก็ใส่กระเป๋าห้อยคอหรือใส่ถาดเงินไว้ก็ ผมมองว่าช่วยในเรื่องของการค้าการขายดีมากนะครับส่วนในเรื่องของปลดหนี้ปลดสินเนี่ยมันคือผมมองว่าเป็นแค่ชื่อพระนะครับเราก็ต้องพยายามทำงานด้วยนะครับแล้วก็พระเนี่ยหรือเครื่องรางของหลวงพ่อเนี่ยเป็นแค่เครื่องรางที่หนุนดวงชะตาเรานะครับแล้วก็ อาอาจจะไปช่วยในบางโอกาสบางเวลานะครับทำให้ชีวิตเราดีขึ้นแล้วก็อาจจะ ดีเลยก็ได้นะครับจากร้ายกลายเป็นดีเลยก็ได้นะครับก็ต้องลองดูอย่างวันนี้ผมแค่เอามาให้พี่ๆดูกันเฉยๆแล้วก็วิเคราะห์กันเฉยๆนะครับจะได้ เออถ้าถูกใจพระพิมพ์นี้เนี่ยราคาแค่หกร้อยอย่างหกร้อยเนี่ย ผมมองว่าก็ไม่มากเกินไปไม่ถูกเกินไปแล้วก็ไม่แพงเกินไปราคาก็อยู่ประมาณนี้แหละครับแล้วก็ ทุกคนสามารถเอื้อมถึงได้อ่าทุกคนอยากมีพระ ที่ทันหลวงพ่อเป็นมาตรฐานแล้วก็ เล่นหากันได้กว้างพี่ก็เล่นพระรูปทรงนี้รูปทรงของบล็อกรูปทรงของพิมพ์ที่เขาอยู่ในหนังสืออันนี้คือผมพูดอย่างตรงไปตรงมานะเออถ้าพี่อยากจะเล่นแบบตรงไปตรงมาแล้วก็เป็นมาตรฐานนะครับแล้วก็มีในหนังสือแล้วก็มีการออกมารับประกันได้หรือว่าเล่นหาในในหมู่วงกว้างมากขึ้นหรือในช่องทางมาตรฐานเนี่ยพระพิมพ์พระพิมพ์ปลดหนี้เต่าวัวพระ วัวสิงห์พระเต่าวัวไก่งูพระสูตรพระปรมัตถ์เอเอหรือว่าในสิบในพัน ปะวุ้นจิ้น อ่า หยดน้ำใหญ่หยดน้ำเล็กดาวไข่ แล้วก็แยกยุคกันออกไปนะครับอ่าแต่ถ้าเป็นพระพิมพ์เนี่ยมองง่ายเลยนะครับพระพิมพ์นี้มองง่ายเลยไม่ต้องไม่ต้องไปดูอะไรมากแล้วก็ราคาเอื้อมถึงแน่นอนนะครับแล้วก็พุทธคุณดี ทำไมผมถึงบอกว่าพุทธคุณ เกินล้านนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับหลวงพ่อเนี่ย ได้ปลุกเสกแล้วก็มีมวลสารที่หลวงพ่อเก็บมาในธุดงค์ด้วยนะครับก็เป็นพระที่ไม่ได้มีมวลสารอสุภะหรืออาถรรพ์ลงไปในนี้แน่นอนเป็นไม้มงคลเป็นชิ้นที่มงคลเลยตามชื่อนะครับพระปลดหนี้มงคลตามชื่อนะครับอ่า แล้วก็ ต่อไป อ่าเนี่ยเรามาดูเห็นไหมอันนี้คือรูปทรงของ ของไก่งูซึ่ง ซึ่งไก่งูเนี่ยใหญ่ขึ้นมา หน่อยเห็นไหมอันนี้คือ ผมว่า ก็ใกล้กันแต่ว่า ถ้าจะเรียงนะครับอันนี้ก็คือวัวสิงเนี่ยเล็กสุดไก่งูเนี่ยขนาดกลางแล้วก็เต่าวัวเนี่ยใหญ่สุดนะครับอ่าซึ่งอ่าผมก็ไม่มั่นใจว่ามันอยู่ที่บล็อกหรือเปล่านะครับแต่ว่ามันมันเป็นตามนี้นะครับ รายละเอียดก็เหมือนกันนะครับอาจจะลงสีบอลเงินบอลทองหรือ หรือไม่ได้ลงสีหรือ อ่าเป็นกุก็มีนะครับ นี่อย่างสัญลักษณ์สามอย่างนี้นะครับเห็นไหมผมจะปริ้นมาเนี่ย อ่าผมจะอ่านให้ฟังเลยนะ หลวงพ่อพินะได้นำบารมีแห่งพระพุทธเจ้าห้าพระองค์มารวมเป็นคู่ เพื่อให้เกิดผลบารมีที่แตกต่างและอำนาจพุทธคุณที่จะต่างกันไปด้วย โดยหลวงพ่อพินะท่านได้ทำสามพิมพ์นี้ดังนี้ พระปลดหนี้ว่าด้วยคาถาพุทธาด้านหน้าเป็นพระสามเหลี่ยมนั่งบนเต่า ด้านหลังเป็นพระสามเหลี่ยมนั่งบนวัว บางคนก็เรียกว่าพระเต่าวัว อ่า พระแคล้วคลาดคาถานะโม ด้านหน้าเป็นพระสามเหลี่ยมบนสิงห์หรือราชสีห์ ด้านหลังเป็นพระสามเหลี่ยมบนวัว อ่า บางคนก็เรียกว่าพระราชสีห์วัว เอาไว้นะครับ พระค้าขายนะครับ ว่าคาถายะธาด้านหน้าเป็นพระสามเหลี่ยมนั่งบนราชสีห์ ด้านหลังเป็นพระสามเหลี่ยมนั่งบนวัว อ่า พระพิมพ์นี้ทั้งสามพิมพ์เป็นพระพิมพ์มาตรฐานของหลวงพ่อพินะก็อย่างที่ผมพูดออกไปนะครับ แต่ว่านี้ชัดกว่า ซึ่งสามพิมพ์นี้เนี่ย ผมถึงบอกไงว่า อ่า อย่างเต่าวัวเนี่ย อันเนี้ยจะขนาดเล็กสุดนะครับ เล็กสุดแต่ผมมองว่าใส่ใส่เหมาะพอดีมากๆนะครับ ยังพอขึ้นมาเป็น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 ไก่งู ไก่งูก็จะขนาดไม่ไม่ได้สูงกันมากนะครับ ห่างกันประมาณเนี่ย ประมาณเนี้ยเนี่ยประมาณเนี้ยไม่เยอะนะครับ แต่พอมาถึงเป็นอ่าเป็นเต่าวัว เต่าวัวก็จะขนาดนี้ขนาดนี้ไล่ลงมาเลยนะครับ อันนี้ก็คือไก่งู อันนี้คือวัวสิงห์นะครับ ก็แต่พุทธคุณเหมือนกัน อ่า แค่เนื้อหาเนี่ยที่เขาใส่เป็นเต่าเป็นวัวเป็นเป็นวัวเป็นสิงห์เป็นไก่เป็นงูเนี่ยคืออ่ามันถ้ามันแยกออกไปอีกทีเนี่ย เราก็อันนี้ก็คือสื่อถึงพญานาคนะเป็นงูใหญ่นะครับ ไก่ผมก็ไม่รู้เขาเกี่ยวกับเกี่ยวกับโชคลาภหรือเปล่าหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ อ่า เต่าก็ความอุดมสมบูรณ์ วัวก็อ่าความอุดมสมบูรณ์นะครับ ส่วนสิงห์เนี่ยก็เชื่อในเรื่องของอำนาจบารมี แล้วก็อำนาจที่เราคุมคน หรือเราต้องออกหน้าออกงานนะครับ ก็พิมพ์นี้ก็ถือว่าดีมาก แล้วก็ไม่แพง แล้วก็ใช้ผมบอกผมบอกเลยว่าใช้ดีแล้วก็มาบอกต่อเลยแล้วกัน โอเค วันนี้ก็ถือว่าได้ความรู้เกี่ยวกับที่ผมหาความรู้มาก็ประมาณหนึ่งนะครับ ส่วนพระพิมพ์นี่ก็ถือว่าเป็นเป็นหนึ่งสุดยอดที่ไม่ควรมองข้ามเลยของหลวงพ่อพีนานะครับ เป็นเป็นพระสามเหลี่ยม ไม่ว่าจะเป็นเต่าวัว วัวสิงไก่งู ผมมองว่าดีจริงๆ ดีทั้งหมดเลยนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอขอบคุณเฮียทุกคนนะครับ ที่คอยสนับสนุนผมนะครับ แล้วก็อุดหนุนผมตลอดนะครับ ผมก็ไม่มีอะไรที่จะพูดไปมากกว่านี้นะครับ ก็ขอบคุณที่เชื่อใจกัน แล้วก็ให้ผมนำเรื่องราวดีๆ แบบนี้มาเล่าสู่กันฟังต่อนะครับ อ่า ถ้าวันนี้ ผมไปกล่าวถึงใครนะครับผมขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ผมไม่ได้มีเจตนาร้ายต่อใครเลยนะครับผมมาเพื่อเผยแพร่วัตถุมงคลหลวงพ่อพีนะเท่านั้นนะครับ ขอขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ